สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์บอลในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ กับผมเฮงเฮงบอลเต็ง วันนี้เฮงจะมาวิเคราะห์ทั้งหมด ห้า คู่ครับ และหนึ่งในนั้นเป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับ ห้า คู่นี้ คู่แรกครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมลีดส์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้คิกออฟเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับ ถือว่าเป็นบอลเตะที่เช้ามากเลยนะครับสำหรับคู่นี้ คู่ถัดมาครับเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมเชลซีครับ คิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรง คู่ถัดมาครับวูแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมคริสตัลพาเลซครับคิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรงอีกเช่นเดียวกันครับกับคู่ก่อนหน้า ถัดมาครับแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเซาท์แฮมตันครับ คิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรงอีกเช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายครับคู่ วี ไอ พี ของเฮงเอง คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนกับทีม เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ และใครที่อยากได้รับทัศนคติตัวเต็งของเฮงนะครับหรือคู่ วี ไอ พี ที่เฮงเพิ่งพูดไปนะครับสามารถแอดไลน์มาเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้าหรือใครที่ไม่สะดวกในการพิมพ์สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทางฝั่งซ้ายมือได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกคิกออฟเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมลีดส์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่ทีมเหย้าครับอย่างเลสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ครึ่งลูกครับมาดูกันทางฝั่งของตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันบ้างครับเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ สิบสองของตาราง แข่งรวมไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดครับชนะ แปด นัดเสมอ หก นัดแพ้ สิบ นัดได้ สามสิบเก้า ลูกเสีย สี่สิบสาม ลูกแต้มรวมจากการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดอยู่ที่ สามสิบ แต้มอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางครับมาดูกันทางฝั่งทีมเยือนอย่างทีมลีดส์ยูไนเต็ดกันบ้างครับลีดส์ยูไนเต็ดแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัดครับถือว่ามากกว่าทีมเหย้าไปถึง สอง นัดกันเลยทีเดียวชนะ ห้า นัดเสมอ แปด นัดแพ้ สิบสาม นัดได้ ยี่สิบเก้า ลูกเสีย หกสิบ ลูกแต้มรวมจากการแข่งขัน ยี่สิบหก นัดทั้งหมดได้เพียง ยี่สิบสาม แต้มอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางครับเลสเตอร์ซิตี้ครับถ้าเล่นในบ้านของตัวเองครับเล่นไปทั้งหมด สิบสอง นัดครับชนะ ห้า นัดเสมอ สาม นัดแพ้ สี่ นัดได้ ยี่สิบเอ็ด ลูกครับเสีย สิบแปด ลูกแต่เก็บแต้มจากการเล่นในบ้านไปทั้งหมดได้ สิบแปด แต้มครับมาดูกันทางฝั่งของทีมเยือนอย่างทีมลีดส์ยูไนเต็ดกันบ้างครับถ้าเป็นทีมเยือนเล่นไปทั้งหมด สิบสาม นัดครับชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ได้ สิบสี่ เสีย สามสิบห้า เก็บแต้มจากการเล่นนอกบ้านได้ทั้งหมด สิบ แต้มครับผลงานการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ สิบ นัดหลังสุดเลสเตอร์ซิตี้ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สี่ ครับ เป็นในทิศทางที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับของทั้งสองทีมนัดล่าสุดครับเล่นในบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดเสมอกันไปจบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งถัดมาครับเล่นในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้เองครับเลสเตอร์ซิตี้แพ้ให้กับลีดส์ยูไนเต็ดจบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามครับถัดมาครับเล่นในบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดเองครับเลสเตอร์ซิตี้สามารถ ถล่มคาบ้านไปได้เลยนะครับถึง สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เลยนะครับ ถัดมาครับเล่นในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้เองครับสามารถซื้อตั๋วกลับให้ทางลีดส์ยูไนเต็ดกลับบ้านไปได้ครับจบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งและสุดท้ายครับเลสเตอร์ซิตี้ไปเยือนบ้านลีดส์ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะสี่นัดเจ๊าหนึ่งนัดเจ๊งห้านัดครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างทีมลีดส์ยูไนเต็ดครับสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดล่าสุดครับไปเยือนเบิร์นลี่ครับสามารถเก็บแต้มจากบ้านของเบิร์นลี่มาได้จบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับถัดมาครับ ไปเยือนบ้านของแลนแลนเดอร์สครับสามารถเก็บแต้มมาได้อีกเช่นกันครับจบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามครับถัดมาครับไปเยือนบ้านของวูฟแฮมตันครับถูกวูฟแฮมตันเฉือนเอาชนะไปได้ครับจบด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับและถัดมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแลนเดอร์สครับสามารถถล่มแลนเดอร์สในการมาเยือนของบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับจบด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับและสุดท้ายเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจบด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะห้าเจ๊งห้าครับลีดส์ยูไนเต็ดครับทีมเยือนสิบนัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับนัดล่าสุดครับแพ้กับสเปอร์ไปนะครับในบ้านของตัวเองด้วยนะครับจบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่เลยนะครับนัดถัดมาครับลีดไปเยือนบ้านของหงแดงลิเวอร์พูลครับถูกหงแดงลิเวอร์พูลยิงไปถึงครึ่งโหลกันเลยนะครับหรือหกลูกนั่นเองครับถัดมาครับลีดส์ยูไนเต็ดแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับจบด้วยสกอร์สองประตูต่อสี่ครับถัดมาครับลีดส์ยูไนเต็ดก็แพ้ให้กับเอเวอร์ตันไปครับจบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์และสุดท้ายครับไปเยือนบ้านของแอสตันวิลล่าเสมอกันไปจบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสามครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะสามเจ๊งเจ็ดครับแฮนดิแคปย้อนหลังครับถ้าเปิดไปที่ครึ่งลูกนะครับเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้ครับสามารถเก็บราคาไปได้เพียงสองนัดครับแล้วก็เจ๊งสามนัดครับมาดูกันทางฝั่งทีมเยือนอย่างทีมลีดส์ยูไนเต็ดกันบ้างครับทีมลีดส์ยูไนเต็ดสามารถเก็บชัยชนะของราคาไปได้เพียงนัดเดียวครับนอกนั้นแพ้หมดครับถึงสี่นัดถ้าให้เฮงวิเคราะห์ ทั้งสองทีมนะครับเฮงมองว่าเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มช่วงนี้จะดูจัดจ้านกว่าทางลีดส์ยูไนเต็ดค่อนข้างเยอะครับลีดส์ยูไนเต็ดล่าสุดครับแพ้ให้กับทีมใหญ่ๆแล้วก็ทีมที่มีอันดับคะแนนค่อนข้างใกล้เคียงกันครับแพ้แบบแพ้ค่อนข้างหลุดลุ่ยเลยนะครับสามลูกเป็นอย่างต่ำนะครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดเฮงเลยมองว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับเล่นในบ้านตัวเองจะสามารถกุมชัยและเก็บแต้มสามแต้มไปได้และยังไม่พอครับสามารถเอาชนะราคาไปได้ด้วยครับเฮงฟันธงไปทางเลสเตอร์ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอีกเช่นเดียวกันครับคิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรงครับคู่ระหว่างเบิร์นลี่เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเชลซีครับราคาเปิดไปที่ทีมทีมเยือนครับอย่างทีมเชลซีต่ออยู่ที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับเบิร์นลี่ครับแข่งไปทั้งหมดรวมยี่สิบห้านัดครับชนะเพียงสามนัดเสมอสิบสองแพ้ไปถึงสิบนัดครับได้ยี่สิบสองลูกเสียสามสิบสองลูกแต้มรวมจากการเล่นทั้งหมด เก็บมาได้ ยี่สิบเอ็ด แต้มครับอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางครับ มาดูกันทางฝั่งทีมเยือนอย่างทีมเชลซีกันบ้างครับ แข่งไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดเช่นเดียวกับทีมเจ้าบ้านครับ ชนะได้ถึง สิบสี่ นัด เสมอ แปด แพ้ สาม นัดครับ ได้ สี่สิบเก้า ลูกเสีย สิบแปด ลูกเก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดได้ถึง ห้าสิบ แต้มอยู่อันดับที่ สาม ของตารางครับ ผลงานการพบกันครับ สิบ นัดหลังสุดเป็นทางเบิร์นลี่ย์ครับชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หก ครับ แพ้รัวๆครับ แต่นัดล่าสุดครับสามารถเสมอกับเชลซีในบ้านของเชลซีไปได้ครับ จบไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ถัดมาครับเชลซีครับเล่นในบ้านของตัวเองอีกเช่นเดียวกันครับเบิร์นลี่ย์ไปเยือนนะครับเบิร์นลี่ย์ก็แพ้กลับบ้านมาจบด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับและถัดมาครับเชลซีไปเยือนบ้านเบิร์นลี่ย์บ้างครับเป็นการถล่มคาบ้านคารังของเบิร์นลี่ย์นะครับจบด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสามครับถัดมาครับเบิร์นลี่ย์ไปเยือนเชลซีต้องถูกซื้อตัวให้เชลซีซื้อตัวกลับบ้านกลับไปให้นะครับจบด้วยสกอร์ สาม ประตูศูนย์และสุดท้ายครับเบิร์นลี่ย์ก็แพ้กับเชลซีอีกเช่นเคยในบ้านของตัวเองครับจบไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะ สี่ นัดเจ๊ง หก นัดครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์ครับ สิบ นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ครับนัดล่าสุดครับแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปครับจบไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสองครับถัดมาครับไปเยือนคริสตัลพาเลซครับจบไปด้วยสกอร์ สอง เอ้ย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับขออภัยครับถัดมาครับเบิร์นลี่ย์ครับสามารถเอาชนะสเปอร์ไปได้นะครับในรังของ ตัวเองนะครับจบด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูศูนย์ครับถัดมาครับเบิร์นลี่ย์สามารถเอาชนะไบรตันไปได้ครับจบด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสามนะครับเป็นการเอาชนะในรังของไบรตันเองด้วยนะครับถัดมาครับ เบิร์นลี่ย์ครับแพ้กับลิเวอร์พูลครับถูกเฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหรือ หก นัดแล้วก็เจ๊ง สี่ นัดครับเชลซีครับทีมเยือน สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่งครับนัดล่าสุดครับสามารถเอาชนะลูตันทาวน์ไปได้นะครับจบด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสามแต่แพ้ราคาไปนะครับตรงนี้ต่อมาครับเชลซีครับเสมอกับลิเวอร์พูลจบด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับแต่ว่าอ่าเชลซีกับลิเวอร์พูลรอบนี้นัดนี้เป็นทางลิเวอร์พูลที่ชนะไปในลูกโทษนะครับต่อมาครับเชลซีครับเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดเชลซีสามารถเก็บแต้มไปได้อย่างง่ายดายครับจบด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับถัดมาเชลซีไปเยือนถิ่นของคริสตัลพาเลซครับสามารถเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซในรังของตัวเองไปได้จบด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูหนึ่งและสุดท้ายเสมอกับพายไมลัสครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเจ้าหนึ่งเจ๊งหกครับถือว่าเป็นทีมที่เป็นทีมใหญ่หัวตารางที่สามารถเก็บราคาไปได้ค่อนข้างน้อยเลยนะครับส่วนมากจะแพ้ราคาไปซะส่วนใหญ่เลยนะครับแฮนดิแคปย้อนหลังครับเบิร์นลี่ ห้านัดที่ห้านัดที่เคยมีราคาลูกควบลูกครึ่งมานะครับเบอร์ลี่สามารถเก็บชัยของราคาไปได้เพียงสองครั้งครับแล้วก็เจ๊งสามครั้งครับส่วนเชลซีอีก ก็เช่นเดียวกันครับสามารถเก็บชัยไปได้เพียงสองครั้งครับแล้วก็เจ๊งไปสามครั้งครับทั้งสองทีมนี้นะครับเฮงมองว่าเฮงอยากลองไปให้ทีมรองนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆมานี้ครับเชลซียิงได้ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเชลซีครับเขาแทบจะไม่ชนะราคาเลยนะครับพักหลังๆมานี้นะครับเฮงเลยมองว่าเฮงอยากให้ทีมทางทีมรองครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับจะสามารถล้างราคาของกำแพงเชลซีไว้ได้ครับ มาต่อกันในคู่ที่สามครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอีกเช่นเดียวกันครับคิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรงเหมือนคู่ก่อนหน้าครับ คู่ระหว่างวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมคริสตัลพาเลซ คู่นี้ราคาเปิดมาที่ปอปอนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับวูฟแฮมตันครับ แข่งรวมไปทั้งหมดยี่สิบหกนัดครับชนะสิบสองเสมอสี่แพ้สิบนัดครับได้ยี่สิบสี่ลูกเสียยี่สิบเอ็ดแต้มขออภัยครับเสียยี่สิบเอ็ดลูกครับแต้มรวมจากการเล่นทั้งหมดยี่สิบหกนัดอยู่ที่สี่สิบ แต้มครับอยู่อันดับที่แปดของตารางครับมาดูกันทางฝั่งทีมเยือนอย่างทีมคริสตัลพาเลซกันบ้างครับคริสตัลพาเลซครับแข่งมาทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนัดครับเสมอหกแพ้สิบสอง ขออภัยครับชนะหกเสมอสิบสองครับแพ้เก้าได้สามสิบเจ็ดเสียสามสิบแปดแต้มรวมจากการเล่นทั้งหมดมายี่สิบเจ็ดนัดคือสามสิบแต้มครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้าครับเป็นทางวูฟแฮมตันครับที่ มีภาษีค่อนข้างดูแย่กว่านะครับแพ้ไปมากกว่าหนึ่งนัดครับนัดล่าสุดครับไปเยือนบ้านของคริสตัลพาเลซเองครับก็แพ้กลับมานะครับจบด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับถัดมาวูฟแฮมตันก็ไปเยือนบ้านของไปเยือนที่บ้านของคริสตัลพาเลซอีกเช่นเคยครับก็ถูกเฉือนเอาชนะจบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถัดมาวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมคริสตัลพาเลซกันบ้างครับตรงนี้ก็เป็นทางวูฟแฮมตันครับสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ครับและถัดมาครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมคริสตัลพาเลซอีกเช่นเคยครับวูฟแฮมตันก็สามารถซื้อตัวกลับไปให้ได้เลยนะครับสองประตูต่อศูนย์เลยนะครับนัดนี้แต่ว่ามันเป็นปี สองพันยี่สิบ ไปแล้วนะครับถัดมาครับวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมคริสตัลพาเลซอีกเช่นเคยครับก็จบด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์อีกเหมือนกันครับ ก่อนนัดหน้านี้ที่เฮงเพิ่งพูดไปนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะสี่นัดครับชนะราคานะครับสี่นัดเจ้าหนึ่งเจ๊งห้าครับก็เล่นไปเสียเงินนะครับสำหรับคู่นี้ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเจ้าบ้านอย่างทีมยุควูฟแฮมตันครับสิบนัดหลังสุดชนะหกเสมอศูนย์แพ้สี่ครับเป็นทีมที่ไม่มีเสมอเลยนะครับสิบนัดที่ผ่านมานัดล่าสุดครับแพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจบไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถัดมาครับไปเยือนบ้านอาร์เซนอลครับแต่ถูกอาร์เซนอลครับเฉือนเอาชนะไปได้จบด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับถัดมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับสามารถเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ไปได้จบด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับถัดมาวูฟแฮมตันครับไปเยือนถิ่นของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับสามารถเอาชนะทีมสเปอร์ไปได้นะครับจบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับและสุดท้ายครับวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมอาร์เซนอลครับถูกทีมอาร์เซนอลเฉือนเอาชนะไปนะครับจบไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ชนะหกเจ๊งสี่ครับคริสตัลพาเลซครับทีมเยือนสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสี่แพ้สองเป็นผลงานที่ ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับเพราะว่าทีมเหย้านะครับเขาก็ไม่เสมอเลยแต่เขาจะชนะเยอะกว่านะครับคริสตัลพาเลซครับนัดที่ผ่านมาเจอกับสโต๊กซิตี้ครับเล่นในรังของตัวเองครับสามารถเฉือนเอาชนะสโต๊กไปได้จบด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับถัดมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเบิร์นลี่ครับก็เสมอกันไปนะครับจบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งถัดมาครับเล่นกับวัตฟอร์ดในบ้านของวัตฟอร์ดเองครับสามารถถล่มวัตฟอร์ดคารังของตัวเองได้จบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ครับถัดมาครับเปิด เปิดรับการมาเยือนอย่างทีมเชลซีครับตรงนี้ก็เป็นทาง คริสตัลพาเลซครับแพ้กับเชลซีไปถูกเฉือนเอาชนะไปนะครับจบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูหนึ่งและสุดท้ายครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเองนะครับจบไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับอัตราชนะของราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะห้าเจ้าหนึ่งเจ๊งสี่ครับแฮนดิแคปย้อนหลังครับวูฟแฮมตันเจ้าบ้านครับสามารถเอาชนะราคาถ้าเป็นราคาปปลบห้าไปได้นะครับก็เป็นทางวูฟแฮมตันครับที่ชนะได้ถึงสามครั้งครับแล้วก็เจ๊งสองครับมาดูกันทางฝั่งทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซกันบ้างครับคริสตัลพาเลซถ้าเป็นราคานี้ครับสามารถชนะราคาได้เพียงสองครั้งครับสามอีกสามครั้งแพ้ไปครับทั้งสองทีมนี้นะครับเฮงมองว่าเฮงมีใจไปทางวูฟแฮมตันเจ้าบ้านครับจะสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้นะครับครับเฮงขอฟันธงไปทางวูฟแฮมตันครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่ครับศึกพรีเมียร์ลีกอีกเช่นเดียวกันครับคิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรงอีกเช่นเดียวกันเหมือนกันครับกับคู่ก่อนหน้า กับทีมแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมเซาท์แฮมป์ตันครับ ราคาของทั้งสองทีมเปิดมาที่ปอปออีกเช่นเดียวกันกับคู่ก่อนหน้านี้ครับวูฟแฮมป์ตันเจอกับคริสตัลพาเลซครับตารางคะแนนนะครับของทั้งสองทีมแอสตันวิลล่าครับแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดครับชนะ เก้า นัดเสมอ สาม แพ้ สิบสาม นัดครับได้ สามสิบสาม ลูกเสีย สามสิบเจ็ด ลูกครับเก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดได้เพียง สามสิบ แต้มครับอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางครับมาดูกันทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างครับแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัดครับถือว่าเยอะกว่าทีมเจ้าบ้านไป หนึ่ง นัดครับสามารถเอาชนะไปได้ แปด นัดเสมอ สิบเอ็ด ครับแพ้ เจ็ด นัดได้ สามสิบสี่ เสีย สามสิบเจ็ด ลูกครับเก็บแต้มจากการเล่นทั้งหมด ยี่สิบหก นัดได้นะครับถึง สามสิบห้า แต้มครับอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางครับผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมครับสิบนัดหลังสุดครับเป็นทางแอสตันวิลล่าครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด ครับแพ้ให้เซาท์แฮมป์ตันถึง เจ็ด นัดเลยนะครับณตรงนี้นะครับอัตราการชนะของราคานะครับอัตราการชนะของราคา สิบ นัดหลังสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะเพียง สาม นัดครับเจ้า หนึ่ง นัดแล้วก็เจ๊ง หก นัดครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาครับสิบ นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า ครับสำหรับทีมแอสตันวิลล่านะครับนัดล่าสุดครับแอสตันวิลล่าไปเยือนถิ่นของไบรตันครับสามารถถล่มไบรตันคารังของตัวเองไปได้นะครับจบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับถัดมาครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมวัตฟอร์ดครับก็เป็นทางทีมวัตฟอร์ดสามารถเฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้จบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับถัดมาครับไปเยือนถิ่นนิวคาสเซิลครับแพ้กับนิวคาสเซิลกลับบ้านมานะครับจบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและถัดมาครับเสมอกับทีมลีดยูไนเต็ดในรังของแอสตันวิลล่าเองครับจบด้วยสกอร์สามประตูต่อสามและสุดท้ายครับแอสตันวิลล่าครับเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตันคารังของตัวเองไปได้จบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ นัดนะครับชนะ สี่ นัดเจ้า หนึ่ง นัดแล้วก็เจ๊ง ห้า นัดครับมาดูกันทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันทีมเยือนกันบ้างครับสิบนัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่งครับแล้วก็นัดล่าสุดครับเป็นทาง เซาท์แฮมป์ตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันสามารถเอาชนะไปได้นะครับจบด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับตรงนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับเอเวอร์เซาท์แฮมป์ตันครับถัดมาครับเซาท์แฮมป์ตันเจอกับนอริชครับก็เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่แน่นอนครับชนะนอริชทีมท้ายตารางไปได้อย่างสวยงามครับจบด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ครับถัดมาเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเอเวอร์ตันครับทีมตั้นๆเหมือนกันครับตรงนี้ก็เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันครับที่เอาสามารถเอาชนะไปได้นะครับอย่างสวยงามจบด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ครับถัดมาครับเล่นใน เซาท์แฮมป์ตันครับไปเยือนถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นการเสมอกลับบ้านมาถือว่าตรงนี้ถือว่าฟอร์มค่อนข้างโอเคเลยนะครับจบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับถัดมาครับสุดท้ายเซาท์แฮมป์ตันครับไปเยือนถิ่นของสเปอร์ครับเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันที่สามารถเก็บชัยมาได้ด้วยนะครับเป็นการเฉือนเอาชนะจบด้วยสกอร์สองประตูต่อสามครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับชนะเจ็ดเจ๊งสามครับสำหรับทีมเซาท์แฮมป์ตันครับแฮนดิแคปย้อนหลังครับแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับของทีมเจ้าบ้านอย่างทีมแอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่าครับสามารถเก็บชัยจาก ราคาปอปอไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับนัดที่เจอกับนอริชในบ้านของนอริชเองนะครับก็ นอกนั้นเจ๊งถึงสี่นัดเลยนะครับต่อมาครับเรามาดูกันทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็ กลับด้านกันกับแอสตันวิลล่าเลยนะครับสามารถเอาชนะราคาได้ถึงสี่นัดเจ๊งเพียงหนึ่งนัดครับตรงนี้นะครับเฮงมองว่าเฮงอยากเลือกไปทีมนะครับเซาท์แฮมป์ตันครับเฮงขอฟันธงไปทางเซาท์แฮมป์ตันครับจะสามารถเอาชนะทีมแอสตันวิลล่าไปได้ครับและก็ชนะราคาได้อย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการเสมอหรือชนะยังไงไอ้เซาท์แฮมป์ตันน่ะก็สามารถเก็บชัยไปได้อย่างแน่นอนครับจากสถิติย้อนหลังนะครับ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายครับศึกพรีเมียร์ลีกคิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับราคาเปิดมาที่ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมต่ออยู่ที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองครับใครที่อยากได้รับทัศนคติคู่นี้นะครับสามารถแอดไลน์มาหาเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้าครับอย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือใครที่อยากสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์มาก็สามารถสแกนได้ที่ฝั่งซ้ายมือได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมเฮงเฮงบอลเต็ง เฮงก็จะมาสรุปทัศนคติที่เฮงพูดไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด ห้า คู่ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเริ่มที่คู่แรกครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมลีดยูไนเต็ดครับคู่นี้เฮงก็มองว่าจะเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้จะสามารถเก็บชัยไปได้นะครับในณตอนนี้นะครับและสามารถทำลายกำแพงราคาไปได้ด้วยนะครับถัดมาครับเบิร์นลี่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอย่างทีมเชลซีครับตรงนี้เฮงก็ขอมองไปทางทีมรองครับอย่างทีมเบิร์นลี่หรือทีมเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าตรงนี้เฮงมองว่าเชลซีครับนัดหลังๆมานะครับเขาไม่ค่อยชนะราคาได้เลยนะครับขนาดราคาง่ายๆเขาก็ไม่สามารถชนะได้เลยนะครับแล้วก็ หลังๆมาครับเชลซีอ่ะถึงแม้จะเล่นกับทีมเขาเรียกว่าทีม ทีมท้ายตารางกับทีมกลางตารางนะครับก็จบไปด้วยสกอร์แบบต่ำๆทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้เฮงเลยไม่ค่อยมั่นใจในทางเชลซีครับว่าจะสามารถทำลายกำแพงของราคาไปได้นะครับเฮงเลยขอเลือกที่ทีมรองครับอย่างทีมเบิร์นลี่ย์ครับ นัดถัดต่อมาครับ เป็นทีมวูฟแฮมตันครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมคริสตัลพาเลซตรงนี้เฮงก็ฟันธงไปทางวูฟแฮมตันครับจะสามารถเอาชนะทีมคริสตัลพาเลซไปได้นะครับด้วยขวัญกำลังใจที่ล้นหลามจากการเล่นในถิ่นของตัวเองนะครับ ต่อมาครับแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเซาท์แฮมตันครับตรงนี้เฮงก็มองว่าเป็นทางทีมเซาท์แฮมตันครับจะสามารถเอาเอาชนะทีมแอสตันวิลล่าไปได้นะครับเฮงวิเคราะห์จากสิบนัดที่เคยเจอกันมานะครับและผลการแข่งขันสิบนัดที่ผ่านมาครับเป็นทางเซาท์แฮมตันที่ดูดีกว่าค่อนข้างมากครับและในราคานี้เซาท์แฮมตันจะกินเต็มซะส่วนใหญ่นะครับเฮงเลยฟันธงไปทางเซาท์แฮมตันครับและคู่สุดท้ายครับลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดตรงนี้เฮงมองว่า อ่าเองอุบไว้ก่อนแล้วกันครับเป็นคู่ วี ไอ พี ของเฮงครับใครที่อยากได้รับทัศนคติคู่นี้สามารถแอดไลน์มาเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้า ครับหรือใครที่ไม่สะดวกในการพิมพ์นะครับสามารถคลิกสแกน คิว อาร์ Code ทางฝั่งซ้ายมือได้เลยนะครับ เฮงก็มีกิจกรรมให้ร่วมเล่นต่างๆได้มากมายเพื่อรับเครดิตฟรีกันได้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่อยากได้เว็บที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับก็สามารถ แอดไลน์มาหาเฮงได้ครับเดี๋ยวเฮงจะแนะนำให้ครับเพราะเฮงก็ค่อนข้างคัดมาหมดแล้วครับว่าตรงไหนดีตรงไหนเด่นอะไรยังไงเนี่ยนะครับหรือสามารถมาพูดคุยทัศนคติบอลกับเฮงได้นะครับว่าวันนี้คืนนี้เฮงครับคืนนี้ใครคู่ไหนดีครับคู่ไหนจะชนะดีครับหรือไม่มั่นใจคู่ไหนอยากให้เฮงช่วยเป็นตัวช่วยในการประกอบการตัดสินใจของนักลงทุนทุกท่านก็ได้นะครับสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ครับ และก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องของเฮงเฮงเฮงบอลเต็งด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ